สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่เล่านาทีโดนสองพระเมากร่างป่วน เตือนไม่ฟังเจอขู่ฆ่า ลั่นสึกเมื่อไหร่ตายแน่ เจ้าหน้าที่เล่านาทีโดนสองพระเมากร่าง เตือนไม่ฟังเจอขู่ฆ่า ลั่นสึกเมื่อไหร่ตายแน่ ชี้เงินได้มาจากประชาชนมาจากความศรัทธา จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ สุดทนกับพระพฤติกรรมพระสองรูป เมากร่างขับรถตามหาเรื่อง ซ้ำยังทำท่าโชว์หล่อท้าทาย มึงถ่ายเลยกูเท่ ความคืบหน้าเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ข่าวสดออนไลน์ได้คุยกับนายจตุพลพันยาง อายุ สี่สิบเก้า ปี สถานีวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว ตำบลทุ่งลุยลาย อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิเล่าว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พระทั้งสองรูปขับรถเก๋งเข้ามาในสถานีวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวอยู่ในอาการมึนเมา เดินดูสัตว์เสียงดังโวยวาย ส่วนพระอีกรูปหนึ่งเมาหนักกว่า ปีนกรงหมีอีก ตนจึงเข้าไปเตือนก็ไม่ฟังกลัวจะตกลงมา แล้วเอาแก้วอาหารสัตว์ไปแปดแก้ว และไม่จ่ายเงิน ตนก็ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เป็นพระยังโกหก เขาก็โกรธ จากนั้นตนแกล้งโทรหาตำรวจเขาก็ยิ่งโมโห พอตนขับรถไปธุระในตำบลทุ่งลุยลาย เขาก็ขับรถตามไปหาเรื่อง ท้าตีท้าต่อยและยังขู่ฆ่าด้วย บอกว่าถ้าสึกมาเมื่อไหร่มึงตายแน่ กูกินมันผิดอะไร มันเงินกูไม่ใช่เงินมึง เขาไม่ฟังอะไรเลย จะหาเรื่องต่อยตีอย่างเดียว ยังบอกอีกว่ากูนักเลงพอ ตอนนั้นสภาพพระสองรูปเมาหนักเลย พอตนบอกว่าจะถ่ายคลิป เป็นพระทำไมกินเหล้าแบบนี้ เขาก็บอกถ่ายเลย ลงเลย เดี๋ยวกูเท่แน่ กูหล่อแน่ กูดังแน่ เหตุการณ์นี้ตนรู้สึกว่ายอมรับไม่ได้เลย ที่ไม่โต้ตอบกลับเพราะเห็นว่าเป็นพระอยู่ในผ้าเหลือง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพระสองรูปนี้มาจากไหน เป็นพระจริงหรือพระปลอม ตนอยากบอกว่าถ้าเป็นพระให้อยู่ในวินัยกิจของสงฆ์ควรกราบไหว้ ไม่ใช่มาหาเรื่องแบบนี้ เงินก็ได้มาจากประชาชน มาจากความศรัทธา ไม่ใช่เอาไปซื้อเหล้ากิน แบบนี้ไม่สมควรเป็นพระ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ